ครับสวัสดีครับนี่อยู่ใช่ไหมครับนี่ก็อยู่ที่สวนครับอยู่ที่ บ้านสันติสุขตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้พาดู แนวทางการแก้ปัญหานะครับการ ทำดอกทุเรียนแล้วฝนตกหนักนะครับ ที่สวน ข้างๆกันนะของสวน ลุงบุญธรรมนะครับ โอเคมาดูแนวทางแก้ปัญหานะครับ ที่เขาทำกันนะครับ โอเค สวนทุเรียนดินภูเขาไฟโอเค ทำดอกแล้วนะครับตอนนี้ก็ออกดอกดีนะครับ ที่ถ่ายครั้งนี้ นี่ก็ดอกเริ่มตูมเริ่มโตนะครับ ยังไม่บานนะครับ นี่ ติดเป็นพวงเป็นพวงอยู่ โอเคต้นไม่ออกนี่ก็มีใส่ปุ๋ยมั้ง โอเคดูตัวนี้ ตัวนี้ก็ เห็นลุงเขาตัดหญ้านะฮะ ทำดอกแล้วฝนตกหนักนะครับ มีตัดหญ้ารอบโคนนะครับ ให้หญ้าแล้วก็ตัดหญ้าแล้วก็ใช้ไม้กวาด กวาดออกนะครับ กวาดโคนให้แห้งนั่นเอง นี่เขามีเสริมไม้ไว้นะฮะค้ำกิ่งนะครับค้ำกิ่งที่มันยาวๆไป รอบๆนะครับ แก้ ปุ๋ยไม่แน่ใจเหมือนกันลงเขาไม่อยู่ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะฮะมีตัดหญ้านะครับรอบ ให้เลยทรงพุ่มนะครับ นี่นะ ดูนะจากทรงพุ่ม ต้นสูงประมาณ4 เมตร 55 เมตรนะครับ นี่นะ ตัดหญ้ารอบเลยนะครับ แล้วก็ กวาดนะครับ ส่วนหญ้าแห้งก็มีสุมไฟนะครับ ตรงนี้ไล่แมลงนะครับ สุมไฟนี่ก็คือเป็นการไล่แมลง นะฮะสุมไฟตรงนี้ ไล่แมลงในตัวต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันทุกต้นนะครับก็มีหว่านปุ๋ย รอบๆโคนนะ เท่าที่เห็น นี่เหมือนกันฮะตัดหญ้ากวาดหญ้าเหมือนกันฮะ ทำทุกต้นแล้วนะฮะ8 24แล้วนะฮะปุ๋ย นี่เป็น8 24 24 24ตัวนี้ก็เหมือนกันใบก็กองกวาด มากองเหมือนกันนะครับ เพราะเจอฝนเข้าไป สะสมอาหารที่ต้นนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ก็คล้ายๆกันนะครับทุกต้น ตัดหญ้าให้เตียนแล้วก็ตรงด้านข้างก็สุมไฟ ไล่แมลงไปด้วย นะครับ เทคนิค หัวน้ำก็เป็นสองหัวนี่นะครับ สุมไฟด้านนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัดหญ้าให้เตียนนะครับ ให้เลยทรงพุ่มหน่อยนึง นะครับ ก็พอดีกับใบ ทรงพุ่ม ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ยัง ตาดอกยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ยอดจะมาก่อน ก็หว่านปุ๋ยเหมือนกัน น่าจะเป็น8 24 24นั่นแหละ นี่นะครับ ทำดอกแล้วก็ ฝนมานะครับ ก็วิธีนี้ ก็ขาดแม่คือต้องเนี่ยสุมไฟนะครับ นี่ครับแก้ปัญหานะครับเวลา ทำดอกทุเรียนดินภูเขาไฟแล้ว ฝนตกหนักใส่นะครับ ตัดหญ้าโคนให้เกรียนแล้วก็กวาดหญ้านะครับ กองแล้วก็หญ้าแห้งเข้าสุมไฟ โอเค เอามาฝากนะครับ สวนทุเรียนดินภูเขาไฟ ปัญหาต่างๆนานานะมา ฝาก โอเคเป้าหมายก็เพื่อสิ่งนี้นะครับ ทำให้ทุเรียนออกดอกนะครับ โอเค ตรงข้ามกันนี่แหละ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีกับการแนวทางการแก้ปัญหานะครับ สวนทุเรียนนะครับเวลาทำดอกแล้ว หดน้ำอะไรแล้วก็มีฝนตกหนักมาใส่นะครับ นี่ลุงรู้สึกเขาจะเบรกยอดนี่2 รอบแล้วนะครับ 2-3 รอบแล้วยังไงก็น่าจะ2 รอบนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับยังไงก็ฝากช่องใหม่ๆกันด้วยนะครับ